สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ้าวทำการปิดบ่อแล้วนะครับ ก็จับหมดเลยตอนนี้กำลังปล่อยน้ำออกนะครับ รถก็มารอแล้วเหลือแต่พวก ลากอวนกับพวกจับนะครับแล้วก็พวกคัด ของแพนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 22.8 นะครับตัวต่อกิโล ก็อยู่ที่ประมาณ3 เดือนนะครับอายุ ไขการเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยววิทย์แห้งจับแห้งก็ว่ากันใหม่นะครับเริ่มฤดูกาลต่อไป นั่นแหละครับอาจจะเสร็จถึงเที่ยงพรุ่งนี้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเหลือกุ้งอยู่ในนี้ก็ประมาณการนะครับจากการสุ่มก็อยู่ ไม่น่าเกิน 7.8 ตันนะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ อายุกุ้งก็อยู่ประมาณ105 วันนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เกือบตี 5แล้วนะครับ น้ำเพิ่งยุบไป ยังไม่พอเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ เครื่องสูบช่วยนะครับ โอ้มืดตึ๊บ ต้องคอยเฝ้านะครับ จนกว่าจะสว่างนะครับ นี่คือท่อระบายน้ำออกจากบ่อเลี้ยงนะครับ และนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ เตรียมแล้วเตรียม จับแล้วนะครับ กางเต็นท์เพื่อ วางกุ้งแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็คัดกุ้งนะครับตรงนี้
ว่าเลยที่กลับไปซื้อให้ไม่ได้
นี่คืออุปกรณ์ช่วยนะครับตัวนี้ ของดิบของดิบ
ว่าวัดอยู่ว่ามือ
เริ่มแล้วครับก็จะเคลียร์ของแล้วก็จะเอาอวนลากก่อนนะครับเที่ยวแรก ก็รอจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ นี่ครับต้องเคลียร์ของมาไว้ข้างบ่อนี่นะครับ ทำการหวานอาหารนะครับให้ล่อกุ้งมาตรงนี้นะครับเราจะลากบริเวณนี้ที่ไม่มีของนะครับน้ำใสๆนี้ เตรียมอวนแล้วนะครับ ช่วงนี้กำลังเตรียมอวนอยู่นะครับ จะลากไปแล้วก็วิทน้ำไปด้วยนะครับ สูบน้ำไปด้วย พอลากเสร็จก็จะเอากุ้งขึ้นตรงบันไดนะครับสีฟ้าๆนี้ แล้วก็มาใส่ถังนี้นะครับ แล้วก็ไปชั่งกิโลนู่นนะครับ ที่เต็นท์เขากำลังตั้งอยู่นะครับ ชั่งกิโลด้วยคัดด้วยนะครับ ก็ทำการเอาอาหารหวานล่อกุ้งมา บริเวณที่เตียนๆนี่นะครับ เพื่อล่อกุ้งมาแล้วจะเอาอวนลากนะครับ เที่ยวแรกขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะมาบรรจุใส่ถังนี้ มาเต็มช่างแล้วนะครับ ทำการสุ่มไซส์นะครับ
ว่าวัดเหม็นบดี
ตอนนี้เริ่มชั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วนะครับ น้ำจะเอาออกจากหลุมกลางนะครับ ก็ชั่งไปแล้วประมาณ4 ตันกว่ายังไม่ถึง5 ตันนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มสูบน้ำจากหลุมกลางนะครับออกมาแล้ว นี่ตามท่อนี่นะครับ ไปลงทะเลไป ก็คาดว่าอีกประมาณ3 ชั่วโมงนะครับอย่างต่ำ น้ำจะแห้งแล้วก็เก็บกุ้งให้แล้วเสร็จนะครับ โอ้ใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของทางช่องนะครับก็ นำเสนอการเลี้ยงกุ้ง จากสตูลนะครับ ก็กลับพิจิตรบ้านเรา ก็ฝากทางช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตาม เพิ่งพูดคำนี้นะตั้งแต่ทำช่องมา ช่วงนี้ก็รอน้ำแห้งนะครับก็ ลากอวนไปด้วยนะครับ ไก่เคียงละเหลืออีกประมาณ2 <laughs> ชั่วโมงส่วนมากเขาจะจับกลางคืนนะครับ เพราะกลางวันนี่มันร้อนแล้วก็ คนก็ร้อนด้วยไม่สะดวกนะครับส่วนมากจะกลางคืนนะครับ มันร้อนก็เวลามันร้อนนะครับมันก็จะทำให้กุ้งตัวแห้งนะครับน้ำหนักก็จะลด คงจะพอเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เพราะอีกนานนะครับกว่าจะแห้งน่าจะเป็นชั่วโมงครับก็รอกันอยู่นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันเนาะท่านผู้ชมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ ลาก่อนสตูลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ